เรื่องถัดมาคำถามของเพื่อนเขาถามเกี่ยวกับ คิว เอ นะครับเขาถามมาว่าคำถามเป็นแบบนี้นะฮะ นี่แล้วกัน เราก็เลยถ่ายรวบไปเลยไง <laughs> นี่นะฮะเพื่อนเขาถามมาว่ากู ระบบ Back lock อ่ะที่บอกอ่ะมันมีอาการล็อกหล่นได้ด้วยนี่นะใช่ไหมคำตอบคือใช่แล้วถ้ามันยังล็อกหล่นได้อ่ะแล้วเขาจะยังใช้ระบบ Back lock ทำไมอ่ะเออจิบน้ำก่อน เขาเข้าใจเข้าใจคำถามใช่ไหม ระบบ Back lock อ่ะที่ผมบอกไง ใช้ไปนานๆอ่ะ ถ้ามันเกิดการสึกหรอละเคาะๆมันก็มีโอกาสหลุดออกมาได้นะครับ แต่ล็อกที่ล็อกหลุดที่ผมเห็นบ่อยๆมันจะเป็นของ Spyderco นะแต่ว่าเขาใช้งานมาแบบ แบบ สุดยอดที่ผายอ่ะ นี่ นี่ Back lock ตัวนี้นะครับ เวลาเปิดมันจะงัดนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีเหมือนตัวตัวสับอยู่ตัวนึงอ่ะถ้าเราใช้ไปนานๆอ่ะมันก็จะเกิดการสึกหรอเกิดขึ้น พอสึกหรอปุ๊บเนี่ยไอตัวสับมันมีโอกาสหลุดออกมาได้ หลุดอย่างเงี้ย นะครับเขาเรียกว่าล็อกหล่นคือมันเกิดการสึกหรอแล้วตรงนี้มันไม่ฟิตแล้วมันมีการหลวมมันก็สามารถงัดขึ้นมาได้หลุดออกมาได้นะครับนั่นคืออาการล็อกหล่นที่บอกไงถ้าเราไปเคาะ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 ใช้งานบ่อยๆอ่ะมันมีโอกาสนะฮะ แล้วต้องมีโอกาสแล้วมัน จะใช้ทำไมอ่ะ Back lock อ่ะใช่ป่ะ ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของไอ้ระบบระบบ Back lock เนี่ยนะ หนึ่งเลยนะครับมัน เราเราใช้มือซ้ายหรือมือขวาในการทำงานกับมันก็ได้นะฮะถูกไหมเราไม่ต้องย้ายนี่ไม่ต้องถ้าเป็น liner lock liner lock มือซ้ายมือขวามันจะสลับคนละด้านกันแต่ถ้าเป็น back lock อ่ะไม่ไม่จำเป็นเลยแค่ย้ายคลิปมันก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับล็อกมันใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายและคนถนัดขวา โอเคไหมแล้วล็อกตรงเนี้ย back lock เนี่ยเป็นล็อกที่แข็งแรงแทบจะที่สุดเลยครับจากที่การทดลองออกมานะแล้วต้องเป็นของ Cold Steel ด้วยนะเพราะว่ามันหนา แล้วข้อดีของมันข้อที่สามก็คือเมื่อมันเป็น back lock แล้วเนี่ยจำนวน part ที่มันจะเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะไม่เยอะ ก็มีแค่ประกับซ้ายขวาแล้วก็มีตัวแผ่นล็อกใบเหล็กแล้วก็มี leaf spring อันหนึ่งแค่นั้นแหละแต่ในขณะที่ระบบที่มันเป็น liner lock เนี่ยแม่งมีตั้งหลายชิ้นนะ นะจำนวนชิ้น part จะเยอะกว่า ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาประกอบด้วยกันเนี่ย working process ในการทำงานตัวเนี้ย แป๊บเดียวก็ประกอบได้ละใช่ไหมไม่ต้องเสียเวลางานมากนี่เรามองในใน term ใน term ของการประกอบในเทอมของเวลางานเลยนะ โอเคไหมฮะ มันจะแตกต่างกันครับ ล็อกที่เป็น liner lock เนี่ย มันจะไม่มีทางพับกลับมาได้นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาใบใบมันค้ำมันค้ำไปแล้วอ่ะต้องต้องใช้แรงคนในการตบมันกลับมาถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่อย่างนั้นเลย ไม่มีทางกลับมาได้นะครับต้องมีแรงเพื่อไปเบี่ยงมันแล้วก็ ทำมันพับกลับมาได้ ในขณะที่ back lock เราอาจจะใช้ไปนานๆเกิดการสึกหรอแล้วก็เคาะๆมันก็จะหลุดได้ แล้วทำไมถึงมันมันมีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วทำไมยังเลือกที่จะใช้อยู่อีกอ่ะ มันเป็นที่ความดันฮะ ดันทุลัง มึงเข้าใจคำว่าดันทุลังไหม กูจะเอาอย่างเงี้ย มึงไปแก้ปัญหามากูจะเอาอย่างเงี้ย Cold Steel ก็แก้ปัญหาแล้วไงเขาทำ Triad Lock ขึ้นมาข้างในเนี่ย ปรับ ตำแหน่งในการวางล็อกหน่อยสับล็อกหน่อยเป็นเป็นกลมกับเหลี่ยม นี่คือการวิวัฒนาการของมันไง ใช่ป่ะนี่คือการวิวัฒนาการของมันคือใช้ระบบเนี้ย เอาเอา pattern นี้แหละแต่ไปแก้ปัญหามาทำยังไงให้ล็อกหล่น เกิดได้ยากขึ้นก็แก้เป็น Triad Lock ไงมันคือวิวัฒนาการ ของเทคโนโลยีระดับเนี้ยของไอตัวคนที่มันคิดออกมาเนี่ยเนี่ยมันก็แก้ของมันมาละ แล้วจะล็อกหล่นได้ไหมก็ถ้ามันสึกหรอเยอะๆมันมีอาการคลอนเยอะๆก็มีโอกาส เราคุยกันที่โอกาสนะแต่โอกาสนั้นจะเกิดขึ้นเป็นไปได้ยากครับเพราะการที่คุณจะใช้มีดแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวแบบนั้นน่ะคุณต้องเป็นนักทรมานมีด คือคุณทำยังไงเดี๋ยวแม่งก็พังแน่เพราะคุณต้องทำให้คน ทำให้มันพังอ่ะนั่นคือวัตถุประสงค์ของคุณวัตถุประสงค์ในการที่ คุณบอกหน้าพังแล้ว แต่แต่เวลาในการพังที่คุณใช้ในการพังคุณอาจจะใช้เวลาสักเจ็ดสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเอาแม่งจนพังอ่ะเจ็ดสิบสองชั่วโมงเงี้ยอ่ะเจ็ดสิบสองชั่วโมงพังแล้ว เพราะวัตถุประสงค์ในการ test ของคุณน่ะเพื่อทำให้มันพัง แล้ววัตถุประสงค์ในการออกแบบของไอ้เหี้ยเนี่ยทำยังไงก็ได้อ่ะให้มันพังช้าที่สุดอ่ะนั่นคือไอ้ตัวมนุษย์มันต้องคิดเว้ย แล้วก็ยังใช้ back lock เนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของเขาจนปัจจุบันเขาเรียกมันว่า Triad Lock ก็เป็นเอกสิทธิ์ของ Cold Steel ไง ยี่ห้ออื่นบอกเฮ้ยขอ Triad Lock ได้ไหมอายเขาไหม อายไอ้สัตว์อายเขา เอามาเอามา Cold Steel กูคิดมาเอามีดคูแว่นเอา Triad Lock เอาป่ะขายที่กสิทธิ์ให้เอาไหม ไม่เอาหรอกไอ้สัตว์ เห็นป่ะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เฮ้ยกูจะของมึงเหรอไม่เอาไม่เอา เห็นนะเห็นนะ แล้ว Axis Lock ล่ะ Axis Lock แบบเอ่อ Benchmade ล่ะ Benchmade ตรงนี้ไม่มีมี Lion Steel Lion Steel ก็ไม่มี เรามีอะไรล่ะ นี่เรามี ที เจ็ดสองศูนย์ นะครับ อ่าอันนี้อุปกรณ์เปิดฝากล่องนะครับชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าส่งอีกห้าสิบเป็นสองร้อย มีดโยชิฮารุนะฮะนี่ ใบมีดวัสดุ เอส เค ห้า สามารถขึ้นสนิมได้นะครับสินค้า Made in Japan เป็นมีดสั้นๆเล็กๆแบบนี้นะฮะ ผมเอาไว้รับ รับดินสอเขียนคิ้ว ไม่ใช่คิ้วกูนะ แต่ผมเอาไว้รับดินสอเขียนคิ้ว เพราะว่ามันใช้ดีนะอืม นี่ อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ใช้จริง ใช้จริงๆ ใช้จริงก็เอามาขาย นี่ไง ใช้จริง นี่ ใช้จริงๆ ไม่ได้โม้นะฮะ อ่ะ นี่ Axis Lock มันก็จะเป็นเหมือนตัวโอเมก้า แล้วก็มีตัวนี้มาล็อก มีโอกาสล็อกหล่นได้ไหม มี เคาะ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 เดี๋ยวมันก็หล่น ให้มันเกิดการสึกหรอ มันสามารถหลุดออกมาได้ไง แต่ Axis Lock ก็เหมือนเดิมอะทำงานคล้ายๆ Back Lock คือ คุณจะใช้มือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ คุณแค่ย้ายคลิป คุณไม่ต้องเปลี่ยนระบบอะไรมันด้วย แล้วระบบข้างในก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่มีชิ้นส่วนที่เยอะกว่า Back Lock แต่เป็นเอกสิทธิ์หนึ่ง ซึ่ง Benchmade บอกว่า กูจะทำของกูอย่างเงี้ย มึงว่าไง แล้วมันก็ไปพัฒนาของมันไปเรื่อย จนเรียกมันเรียกว่า Axis Lock นะ นะ แล้วก็ไอ้พวกกันโซ่ก็ได้แรงบันดาลใจ เอ้ย ฉันชอบ Axis Lock นะ แต่ฉัน แต่ฉันไม่ซื้อลิขสิทธิ์เธอนะ ฉันก็เอามาลองลองทำดู มันก็ทำทำออกมาอย่างเงี้ยขาย ถ้าคุณอยากได้ลักษณะ Axis Lock แต่ว่าเป็นมีดจีนคุณก็ต้องมาหาโมเดลกันโซ่ฮะ เพราะมันใช้ Axis Lock <laughs> เออ แต่พี่จีนสนใจอะไรไหมพี่จีนไม่สนหรอก ไม่สนทำทำไปหรือทำทำไปเยอะๆไม่ต้องสนใจหรอกจะใครจะคิดช่างแม่ง ทำออกไปก็พอ เพราะอัวต้องการแค่ยอดขาย อัวไม่ได้อยากเป็นที่หนึ่งหัวกลุ่มหรอกอัวแค่ต้องการยอดขายอัวลึกก็ทำทำไป วันดีคืนดีก็ซื้อมาก็ลอกๆอีกก็ทำไป แต่เหมือนใครก็ช่างหัวมัน พี่จีนมันสงอยู่แล้ววะ ก็แล้วแต่นะ แต่สิ่งหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ยทำไมก็ถึงดันทุรังทำดูแต่อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยวะ มันจะเกิดการพัฒนาขึ้นไง มันจะเกิดการวิวัฒนาการและพัฒนาขึ้นไง คุณจำได้ไหมว่าคุณดู รถฟอร์มูล่าวันน่ะ เอฟ วัน น่ะ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เปรียบเทียบกัน เอฟ วัน แต่ก่อนนะนะ สมัยกูเด็กๆนะ แม่งวิ่งเข้า pit กันนะวุ๊บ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 เปลี่ยนกันสามนาที ทุกวันเนี้ยแม่งวิ่งเข้าปุ๊บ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 โอ้โห ไอสัตว์ยังไม่สามวิเลยกูยังดูไม่ทันเลยยังทำอะไรวะ <laughs> วิวัฒนาการไง เห็นไหม ดูแม่งเปลี่ยนดิแม่งอัดน้ำมันลงไปยังไงห้าสิบลิตรอะปุ๊บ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  ไปแล้วไอสัตว์ออกแล้วอะ ไอ้เหี้ย <laughs> วิวัฒนาการแล้วเครื่องมันก็พัฒนาของมันมานะ สตาร์ทปุ๊บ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 ดับปุ๊บเรียบร้อย ใช้เป็น runtime เลยหมดทิ้ง หมดทิ้งแข่งปีหน้าพัฒนาใหม่ออกกฎใหม่ เห็นไหมดูจากการเข้า pit ก็ร้องแล้วฮะ <laughs> ดูไม่ทันเลยฮะไอ้แต่ละตัวที่มันทำอะไรกันนะ ใช่ไหม นั่นแหละนั่นคือนั่นคือการพัฒนา ในเรื่องของการทีมงานการออกแบบการแก้ปัญหาโดยใช้ความดันของมันเนี่ยแหละดันทุรังใช้อย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเอาให้มันดีเพราะว่าข้อดีมันมีถ้าข้อดีมันคือความแข็งแรงเราไปพัฒนาข้อเสียมันให้ข้อเสียมัน มันสร้างปัญหาให้น้อยลง นั่นแหละ แล้วก็คงคิดกันต่อไปคิดกันจนหัวแตกอะแต่สุดท้ายมันก็จะมาสุดทางนั่นแหละ กูว่าตอนเนี้ยเข้าพิษไม่น่าจะเร็วกว่านี้แล้วนะถ้าเร็วกว่านี้น่าจะเป็น robot แล้วล่ะ น่าจะเป็น robot ขับกันแล้วอะว่ามันเร็วมากเลยนะ <laughs> แต่พัฒนาการมันมีมาเรื่อยๆนะเวลามันค่อยๆนี่ๆมาแล้วมันก็เปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรแล้วก็ให้มนุษย์มันคิดอะไรเข้ามาแข่งขันกันต่อไป อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ตอบคำถามเพื่อน สั้นๆนะนะมันก็ไม่สั้นเท่าไหร่หรอกวะ อ้าวก่อนจากฝากไว้ก่อน ไฟฉาย Exorcist วี ทู นะครับราคารวมจัดส่ง สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท แถมถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไปให้ด้วยหนึ่งก้อนถ้าไม่พอซื้อถ่านเพิ่มได้ก้อนละสองร้อยสิบ บาทถ่านที่ซื้อเพิ่มจะเป็นของ Spark Intertrade นะครับ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ฮาวสามารถซื้อเพิ่มได้ถ้าไม่ซื้อเพิ่มก็อันเนี้ยมีถ่านแถมไปด้วยนะครับสามารถใช้ถ่านใช้ ลังถ่าน สาม เอ สาม ก้อนได้นะครับ ความสว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนสว่างจ้ามันจ้าซะเหลือเกิน นะครับวันนี้ก็ ในนี้มืดจังเลยนะฮะสวัสดีครับ